หมู่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ iPod Nano
ต้องนอกจากจะชมนักกีฬาทุกคนแล้วนะครับ ต้องชื่นชมผู้ปกครองพ่อแม่ของนักกีฬาทุกๆคนนะครับ ที่สนับสนุนให้ลูกเล่นกีฬาเทนนิสนะครับ จนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่า ถ้าไม่มีผู้ปกครองที่ดีนักกีฬาก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับผม
ครับเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผู้ปกครองนะครับครอบครัวเนี่ย คือถ้าครอบครัวไม่สนับสนุนแล้วเนี่ยโอกาสที่นักกีฬานั้นจะก้าวขึ้นไปนะครับจากระดับเยาวชนขึ้นไปเป็นทีมชาตินั้นก็
ยากครับ
ยากมากๆเลยนะครับและพวกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทีมชาติเท่านั้นนะครับในอนาคตนั้นพวกเขานั้นจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเทนนิสอาชีพต่อไปนะครับ
ใช่ครับผม ซึ่งสิ่งที่นักเทนนิสเยาวชนตั้งแต่เด็กๆได้รับก็คือร่างกายแข็งแรงนะครับ มีบางคนประสบความสำเร็จนะครับ ได้เข้ามหาลัยดีๆ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับผม
ครับ
จากเทนนิสนะครับผม
ถ้วยรางวัลที่มอบไปนะคะน้องๆอาจจะไปตั้งที่บ้าน เราก็ทุกคนก็ลืมว่าเคยได้แชมป์ได้รองแชมป์อะไรมาบ้างเพราะว่าอีกหน่อยก็จะได้เยอะแยะมากมายเต็มตู้ไปหมดนะคะ
เนี่ยครับบรรยากาศ
ใช่ครับผม
จะวุ่นวายหน่อยครับ เพราะระดับเยาวชนนี่แม่โอ้โห
แล้ววันหนึ่งพอแก่ตัวอย่างที่รักย้อนกลับไปดูก็จะมีความภูมิใจ
เหมือนจับปูใส่กระด้งยังไงอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ครับ
นี้ยังไม่ภูมิใจวันหน้าภูมิใจแน่นอนนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะที่จะ ขึ้นสู่ระดับทีมชาติแล้วก็ระดับอาชีพต่อไป เอาละค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีพิธีจับฉลากของรางวัล
เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณ สิริลักษณ์มิ่งโมลีนะครับอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
จะไปสัมภาษณ์ท่านนายกสมาคมนายกสมาคมนะครับมาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้น
เป็นทางการ
ได้ติดตามความรู้สึกนะครับของการแข่งขัน
แล้วเดี๋ยว
ในปีนี้นะครับ
ครับ
เราจะมีอีก character หนึ่ง เอาแบบหลุดๆแต่ตอนนี้เรียบร้อยไปก่อนนะครับ อย่าให้คนข้างหน้าบังเราจำไว้ว่าเราจะไม่ได้ออกรูปไม่ได้ออกภาพ
แล้วก็จะมีพิธีมอบรางวัลนะครับแก่ผู้ชมที่เข้าร่วมชมการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับผม
ครับ
จะมีพิธีจับฉลากแจกของรางวัลด้วยนะครับ
ครับก็มีรางวัลใหญ่หลายรางวัลเลยนะครับ
ครับผม
มีทั้งทีวีก็มี VCD ก็มี
เอานะ เรียบร้อยพร้อมยัง เอายังพร้อมยัง เอานะเดี๋ยวพอพี่รักนับถอยหลังนะ
ซึ่ง ทราบมาว่านะครับมูลค่าของรางวัลที่มาจับฉลากนะครับมูลค่ารวมไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น คือทางคณะกรรมการรอนเนี่ยสรรหามาเพื่อให้เด็กนำไปใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้
ครับนี่นะครับวันนี้ เป็นวันแห่งความชื่นมื่นครับ
ปรากฏว่าไม่มีหน้าเรามีแต่ถ้วยรางวัล เอาละค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่
เอาละครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะ ได้คุยกับทางคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับ
จะมีพิธีจับฉลากของรางวัล
นายกสมาคมนะครับ